สวัสดีครับก็มาดูดวงรายวันกันนะครับกับคุณหนุ่มจากพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ตรงกับวันอังคารนะครับขึ้น สิบสอง ค่ำเดือนเจ็ดนะครับปีมะโรงครับจศหนึ่งสามแปดหกนะครับตามระบบปฏิทินจันทร์ของไทยนะครับก็ วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันที่สองของสัปดาห์นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ากลับมารับชมรับฟังนะครับก็ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปของเอ่อผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันนะครับของคนทั้งเจ็ดวันนะครับเพราะตัวเลขของนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับก็สามารถนำไปใช้ ประกอบในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับเพราะว่าผลการทำนายแต่ละครั้งก็เป็นผลการทำนายที่เป็นวันต่อวันเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าวันนี้เกิดฟังแล้วผลการทำนายไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ก็ฟังใหม่ได้นะครับแล้วก็ผลการทำนายแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นผลการทำนายแบบโดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ตรงกับดวงท่านโดยตรงก็สามารถทักมาดูดวงในการส่วนตัวกับคุณหนุ่มตามไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยเช่นกันนะครับหรืออาจจะพบคุณหนุ่มได้ในพยากรณ์ดวงสามศูนย์ด้วยเช่นกันนะครับโอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับสำหรับดวงรายวันในวันนี้เราก็จะเริ่มที่เช้าวันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวินเหรียญถือว่าจะมีโชคระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของโชคลาภในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ Judgment ก็ถือว่าการงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายวันนี้ก็ถือว่า มียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมามาดูเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันอาทิตย์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งถ้วยก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดเลยนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เก้าเหรียญก็ถือว่าสถานภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ จากนั้นเรามาต่อที่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ Devil นะครับถ้า Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ในแง่ของสุขภาพก็ให้ระวังการเจ็บป่วยไม่สบายโดยกระทันหันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอาจจะมี โรคเก่ากำเริบหรือว่าอาการไม่สบายโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเพราะนั้นก็พยายามดูแลตัวเองหน่อยนะครับถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายก็แนะนำให้พบแพทย์ทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นไปได้รวมทั้งระวังเผื่อในแง่ของปัญหาเล็กน้อยไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรก ก็คือหมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข สิบเก้านะครับอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลขสิบสามนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สิบเก้า แล้วก็ สิบสาม นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เราไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับชาว วันอาทิตย์ในแง่ของเลขนำโชคนะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันจันทร์เลยนะครับ ว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การงานการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์ เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่สามถ้วยหรือว่าจะมีโชคระดับกลางก็ไม่ได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานกันนะครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ก็ถือว่าได้ไพ่ Judgment เอ้ย Justice ครับ Justice ขึ้นมาแสดงว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันจันทร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินถ้วยถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดเลยนะครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สามเหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับ ถ้าราชินีเหรียญปรากฏขึ้นแสดงว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ เลขนำโชคกันนะครับ เลขนำโชคของชาววันจันทร์นะครับ หมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข แปดสิบเอ็ด นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข ศูนย์ เก้า นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข หนึ่งหนึ่ง นะครับ แปดสิบเอ็ด นะครับ ศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาช่วยคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เลขนำโชคของชาววันจันทร์นะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาวอังคารนะครับ ว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคารเป็นเช่นไรนะครับเลยต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภเลยนะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ถือว่าจะมีโชคระดับกลาง บวกเข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Strength ก็ถือว่าวันนี้การงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับ ความรักของชาวอังคารเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ เก้าดาบนะครับ ถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ พยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันหน่อยนะครับ ตอนนี้บอลหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อภัยกันนะครับ จะได้ผ่านไปวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดเลยนะครับ ชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ราชินีไม้ถือว่าสมรรถภาพของชาวโสดวันอังคารในวันนี้ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีมากเช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สิบไม้นะครับถ้าสิบไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้ชาววันอังคารนะครับในแง่ของสุขภาพให้ระวังการทำงาน จนหนัก คนเอ่อที่เรียกว่าหนักจนเกินไปทำให้ร่างกายไม่สบายแล้วนะครับเพราะสิบไม้เป็นเป็นสิ่งที่แทนถึงการทำงานหนักนะก็ไพ่ก็เตือนว่าวันนี้ก็ให้รู้จักพักผ่อนไปบ้างนะครับจะได้ไม่ไม่เหนื่อยมาก นะครับแล้วถ้าเพราะถ้าเราตั้งสติการพักแต่เวลาพักผ่อนนะครับทุกอย่างก็จะผ่านผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับในแง่ของสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข ห้าสิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข สี่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดสิบสี่นะครับห้าสิบสี่แล้วก็สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับเราไปใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคารนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันเลยนะครับ ว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ มีต้องระวังไหมมีอะไรต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับ โชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ หกถ้วยถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่ราชินีถ้วยถือว่าการงานจะผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกนิดหน่อยได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ เจ็ดดาบก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม ตั้งสติในการคุยกันเคลียร์กันให้เข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นๆนะที่เบาหน่อยอภัยกันได้ก็ให้อารมณ์อร่วยกันหน่อยนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ ของของชาวที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาวโสดนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Magician แสดงว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันพุธในวันนี้ก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สามดาบนะครับถ้าสามดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพุธให้ระวังในแง่ของการเจ็บป่วยอาจจะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายภูมิแพ้ต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เรียกว่าถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีก็แนะนำว่าให้พบแพทย์ทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ แล้วก็ระวังเผื่อในแง่ของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข หกห้าสิบสามนะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข ห้าสิบเก้านะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับ ห้าสิบสาม แปดสิบเก้า แล้วก็สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับแล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพุธนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันเลยครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมเราเริ่มที่โชคลาภเลยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เด็กถือถ้วยถือว่าจะมีโชคระดับกลางๆเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ได้เด็กถือดาบนะครับถ้าเด็กถือดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีตัวป่วนในแง่ของการทำงานเกิดขึ้นเพราะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับ อะไรที่วางแผนไว้อาจจะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นก็อย่าชะล่าใจแล้วก็ในแง่ของผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่า ให้ระวังในแง่ของการขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นกับลูกน้องลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ด้วยเช่นกันนะครับเพราะนั้นพยายามตั้งสติเอาไว้ก็ทุกอย่างจะได้ผ่านมาเป็นเบาได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เจอเฮโรแพสหรือไพ่พลัสครับแสดงว่าวันนี้ความรักก็ยังหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Lover นะครับแสดงว่าวันนี้นะครับชาวโสดวันพฤหัสก็จะเป็นวันที่มีข่าวดีในแง่ของความรักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่โสดวันนี้ก็ถือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีคนคุยอยู่แล้ววันนี้ก็ยังความสัมพันธ์ก็ยังไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Empress หรือไพ่จักรพรรดินีถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข หนึ่งศูนย์นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลขสี่สิบนะครับ เอ่อหกสิบเอ็ดนะครับหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สิบนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับเราได้นำโชคของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์ครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมเราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ สามเหรียญก็ถือว่าจะมีโชคระดับกลางไว้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่การงานเลยนะครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินดาบก็ถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางๆนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาสู่ความรักกันนะครับความรักของชาววันศุกร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ เจ็ดดาบก็ถือว่า ความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะนั้นก็พยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับหนังที่บอลหน่อยออกไปกันได้ก็เอารุ่มรวยกันหน่อยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาวโสดเลยนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่คิงถ้วยนะครับราชาถ้วยขึ้นมาแต่ว่าความสัมพันธ์ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่สุขภาพเลยนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่หกถ้วยนะครับถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันศุกร์นะครับ ก็คือหมายเลข สิบห้านะครับหมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขหกสิบเก้านะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข เก้าสิบสองนะครับ สิบห้า หกสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบสองนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์วันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์ ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาววันเสาร์เลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งครับสำหรับชาววันเสาร์เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เดอะเดียแต่ว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงครับชาววันเสาร์รอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The High Priestess หรือราชินีพระจันทร์ครับถือว่าการงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับปานกลางได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่หก ไม้ก็ถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขของชาวโสดกันนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ แปดดาบนะครับถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์อาจจะ มีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันนะครับหน่อยที่พอหน่อยอารมณ์เหลือกันได้ก็อารมณ์เหลือกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ Temperance นะครับถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ เลขนำโชคเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลขสามสิบหกนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลขอ่ะยี่สิบเจ็ดนะครับอีกหมายเลขหนึ่งก็จะคือหมายเลข สิบเจ็ดนะครับ สามสิบหกนะครับยี่สิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์วันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ ตัวที่ใส่ไปทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่า เอ่อยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับแล้วก็ยังไงก็ตามคลิปใหม่จากทุกเที่ยงคืนท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ยังไงก็กลับพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ